สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับผมภานุพลรักแต่งามบรรณาธิการของสยามทาวน์ US นะครับวันนี้จะมาคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องของการฉีดวัคซีนโดสที่ 3 สำหรับกลุ่มคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือ immune compromise นะครับหลังจากที่เราได้นำเสนอเรื่องนี้ไป ในรายงานพิเศษครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็มีคนไทยเราให้ความสนใจกันเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ ไปขอฉีดแล้วก็ถูกปฏิเสธกลับมานะครับเพราะว่าใน รายละเอียดที่ระบุเอาไว้ ว่า อนุญาตให้ไปฉีดโดสที่3เนี่ยค่อนข้างจะตีวงจำกัดอยู่สำหรับกลุ่มที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องระดับรุนแรงนะครับอย่างที่ระบุเอาไว้ก็อย่างเช่นเป็นติดเชื้อ HIV เป็นเอดส์ มีการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะแล้วก็กินยากดภูมินะครับหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องจากการป่วยด้วยโรคประจำตัวโรคเรื้อรังต่างๆอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคปอดโรคระบบทางเดินหายใจนะครับหรือแม้กระทั่งโรคอ้วนนะครับซึ่งรู้กันอยู่นะครับทางการแพทย์ก็รับรองว่าผู้ป่วยด้วยโรคประจำตัวเหล่านี้เนี่ย มีภูมิคุ้มกันบกพร่องทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอแล้วก็อันตราย จากโควิดมีสูงแม้ว่าจะผ่านการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดมาครบ2โดสแล้วก็ตามนะครับคนกลุ่มนี้ก็พยายามไปฉีดนะครับเท่าที่ เราทราบกันมาหลังจากที่ทางสยามทาวน์ US ได้นำเสนอเรื่องนี้ออกไปว่าทาง CDC เขาแนะนำให้ไปฉีดวัคซีนกลุ่มเสี่ยงไปฉีดวัคซีนโดสที่3ได้ตั้งแต่วันที่13สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ว่าคุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันว่าส่วนหนึ่งถูกปฏิเสธนะครับเพราะว่าทาง เจ้าหน้าที่พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่เภสัชตามศูนย์ฉีดวัคซีนต่างๆนั้นเขายึดถือตามที่ CDC ระบุเอาไว้เลยคือตามตัวหนังสือเลยจะต้องเป็นผู้มีภูมิคุ้มกัน บกพร่องชนิดร้ายแรงตามที่ระบุเอาไว้โดย CDC เท่านั้นเขาถึงจะฉีดให้แต่ก็มีเยอะนะครับมีผู้ป่วยเป็นเบาหวานเพื่อนผมหลายๆคนทีเดียวได้รับการฉีดอย่างง่ายดายเหมือนกันนะครับจนกระทั่งแบบตัวเขาเองก็แปลกใจว่าทำไมถึงฉีดได้นะครับทั้งนี้ก็อย่างที่เราเคยคุยกันตลอดนะครับว่ามันแล้วแต่ว่าคุณไปเจอกับพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่เรื่องมากหรือเปล่านะครับบางคนเขาก็ไม่ยอมบางคนเขาก็ยอมง่ายๆนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะพิสูจน์ได้ วันนี้นะครับทำ Special Report หรือรายงานพิเศษขึ้นมาเป็นการเร่งด่วนนะครับผมไม่มีบทอะไรอยู่ที่มือเลยเพราะว่าเพิ่งได้ข้อมูลที่ชัดเจนมาแล้วนะครับว่าทำอย่างไรคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องจากการป่วยด้วยโรคประจำตัวนะครับอย่างที่เรียนไปโรคเบาหวานโรคไตโรค ปอดนะครับโรคหัวใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะสามารถฉีด วัคซีนโดสที่ 3 ได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ฉีด ของไฟเซอร์แล้วก็ของโมเดอร์นานะครับนี่เราพูดถึงเฉพาะ2วัคซีน2ชนิดนี้ยังไม่พูดถึงจอห์นสันนะครับ การฉีดโดสที่ 3 นี้สามารถทำได้นะครับโดยไม่จำเป็นจะต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ เรื่องของเรื่องก็คือผมเพิ่งคุยกับคุณชันชนิตมาเทเรลผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือ Thai CDC นะครับ ศูนย์ซึ่งทำงานช่วยเหลือชุมชนไทยของเราในลอสแอนเจลิสมายาวนานนะครับ ทางศูนย์ก็ได้จัดคลินิกฉีด วัคซีนป้องกันโควิดให้กับชุมชนไทยของเราใน Thai Town นะครับมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทุกวัน จันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกานะครับคือตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงทุ่มหนึ่งนะครับที่ลานหน้าสถานีรถไฟใต้ดินนะครับคือมุมถนนฮอลลีวูดแล้วก็เวสเทิร์นนะครับทุกวัน จันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับแล้วก็ทาง CDC เนี่ยเริ่มที่จะฉีด โดสที่ 3 ให้กับคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องมา 2 อาทิตย์แล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า ทำยังไงคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องจากการป่วยด้วยโรคประจำตัวนะครับโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปฉีดได้ทั้งจากการฉีดที่ศูนย์ CDC จัดนะครับตรง Thai Town หรือศูนย์ที่ไหนก็ได้นะครับใน County of Los Angeles เราแล้วก็ ไม่ถูกปฏิเสธนะครับคือทางคุณแชนซี่เพิ่งให้ข้อมูลที่ชัดเจนมาวันนี้นะครับเพราะว่าเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าผมเองก็พยายามไปฉีดเหมือนกันนะครับหลังจากที่ทราบจากเพื่อนคนหนึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเป็นเบาหวานเหมือนกันแล้วก็ไปฉีดที่ CVS แล้วก็ได้รับการฉีดอย่างง่ายดายนะครับผมก็เลยขอนัดไปฉีดบ้างปรากฏว่าก็ถูกปฏิเสธอย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะต้องป่วยด้วยโรคภูมิเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องชนิดร้ายแรงตามชนิดที่ทาง CDC กำหนดเอาไว้เท่านั้นเขาถึงจะยอมฉีดให้นะครับก็เลยสับสนกันว่าอย่างไรตอนนี้มีข้อมูลที่ชัดเจนมานำเสนอแล้วนะครับว่าทำอย่างไรเราถึงสามารถฉีดวัคซีนโดสที่ 3 ได้โดยที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับนี่พูดถึงเฉพาะศูนย์ฉีดในลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้นะครับ ทางคุณจันชนิตมาเทเรลหรือคุณแชนซี่ให้ข้อมูลว่าอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่คน ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับสามารถ ไปฉีดวัคซีนได้เนี่ย ต้องการเนี่ยก็คือใบ รับรองตัวเองนะครับ ใบรับรองตัวเองซึ่งทาง County of Los Angeles สำนักงานสาธารณสุขของ Los Angeles County ได้จัดทำขึ้นมาให้ดาวน์โหลดไว้นะครับเดี๋ยวเราจะแจ้ง เว็บไซต์สำหรับดาวน์โหลดแบบฟอร์มนี้เอาไว้ในด้านล่างนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปแล้วก็ปริ้นออกมานะครับจากนั้นก็แค่กรอกชื่อนะครับ นะครับคือติ๊กว่าตัวเองเนี่ยมีภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วก็เซ็นชื่อกรอกชื่อ ลงวันที่เท่านั้นเองนะครับมีใบนี้ใบเดียวเอาไปฉีดที่ศูนย์ฉีดวัคซีนที่ไหนก็ได้ในลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับแล้วก็คุณผู้ชมครับวันพฤหัสที่ 9 กันยายนนี้นะครับผมซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับก็จะไปฉีดวัคซีน โดสที่ 3 ที่ศูนย์ ส่งเสริมชาวไทยหรือ Thai CDC จัดขึ้นที่ Thai Town เช่นเดียวกันนะครับพร้อมกันนั้นก็จะมีการไลฟ์สดบรรยากาศการฉีดวัคซีนในวันนั้นด้วยนะครับพร้อมกับพูดคุยกับคุณชัญชนิตมาเทเรลให้ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการฉีดวัคซีนโดสที่ 3 กับ ประชาชนทั่วไปอีกครั้งหนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเวลาบ่ายๆนะครับน่าจะประมาณสัก 4 โมงเย็นหรือ 5 โมงเย็นประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามการถ่ายทอดสดไลฟ์สดของเราอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับแต่ณเวลานี้ก็คือขอให้เข้าใจตรงกันว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องจากการเป็นโรคประจำตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคไตโรคหัวใจโรค ปอดโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจหรือแม้กระทั่งโรคอ้วนครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะไปขอรับการฉีดโดสที่ 3 เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้แข็งแรงยิ่งขึ้นได้แล้วนะครับโดยการใช้ใบรับรองตัวเองที่จัดทำขึ้นโดยสำนักงานสาธารณสุขของลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้ใบนี้ใบเดียวเท่านั้นนะครับสามารถทำได้แล้วโดยที่ไม่จำเป็นจะต้อง กังวลใจหรือไปวัดดวงกันที่ศูนย์ฉีดอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ข่าวดียิ่งกว่านั้นนะครับผมก็เท่าที่ทราบมาผ่านการยืนยันโดยคุณชันชนิดมาเทเรลผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมชาวไทยเช่นเดียวกันว่าในวันที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ทาง CDC ก็จะประกาศแนะนำให้ประชาชนทั่วไปเข้ารับการฉีดโดสที่ 3 นะครับเรียกว่า Booster Shot ได้แล้วนะครับแต่ว่าจะให้เฉพาะของไฟเซอร์เพราะว่าไฟเซอร์นั้นผ่านการอนุมัติในกระบวนการปกติโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะ แนะนำให้ประชาชนฉีด booster หรือโดสที่ 3 ได้แล้ว หลังจากที่ฉีด โดสที่ 2 ไปครบ 8 เดือนนะครับใครที่ฉีด เข็มที่ 2 ของไฟเซอร์ไปเมื่อไหร่ก็นับไปนะครับ 8 เดือนเราก็สามารถที่จะเข้าไปฉีด booster หรือเข็มที่ 3 กันได้นะครับนี่เรายังพูดเฉพาะไฟเซอร์นะครับเพราะว่าของโมเดอร์นาเนี่ยยังไม่ได้รับการอนุมัติจาก FDA ตามกระบวนการปกตินะครับแต่เชื่อว่าน่าที่จะมีการอนุมัติเร็วๆนี้นะครับเอาเป็นว่าขณะนี้ที่แน่นอนแล้วนะครับ อ้างอิงจากที่คุณชันชนิดมาเทเรลบอกมาก็คือว่าจะมีการอนุมัติให้ฉีด booster หรือโดสที่ 3สำหรับคนที่ได้รับการฉีดไฟเซอร์มาเนี่ย ในวันที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับโดยอนุญาตให้ฉีดหลังจากฉีดโดส 2 ไปแล้ว 8 เดือนนะครับก็นับกันไปนะครับเอาละครับวันนี้มาพบกับคุณผู้ชมแบบฉุกเฉินไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับก็อาจจะพูดจาวกวนสักนิดนึงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเพียงแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องรอแล้วโดยเฉพาะคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดใบรับรองตัวเองนี้นะครับแล้วก็ไปเซ็นชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็ไปขอรับการฉีดวัคซีนได้เลยที่ศูนย์ฉีดวัคซีนทุกแห่งในลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้นะครับแล้วก็เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมครับมีรายชื่อของศูนย์ฉีดวัคซีนในลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้ครบถ้วนเลยนะครับเข้าไปตรวจดูได้เลยว่าที่ไหนใกล้บ้านของคุณผู้ชมที่สุดนะครับไม่ต้องนัดหมายล่วงหน้าหรือถ้าจะนัดหมายก็สามารถนัดหมายได้นะครับทำได้เลย ตามที่แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับวันนี้ คิดว่ามาคุยกับคุณผู้ชมในประเด็นเร่งด่วนเท่านี้ก่อนนะครับแล้วอย่าลืมติดตามการ ไลฟ์สดของเราอีกครั้งหนึ่งในวันฉีด วัคซีนโดสที่ 3 ของผมเลยนะครับวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นนะครับทาง Facebook ของสยามทาวน์ US เช่นเดียวกันนะครับก็ติดตามชมกันต่อนะครับขอขอบพระคุณจากทีมงานสยามทาวน์ US แล้วก็ผมภานุพลรักแต่งามนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย Asian Pacific Healthcare Venture ศูนย์สุขภาพที่ให้บริการชุมชนไทยในสหรัฐอเมริกามามากกว่า 30 ปี สนใจติดต่อที่เบอร์ 323 644 3888 Kangen Water เครื่องผลิตน้ำด่างเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่ต้องการดูแลตัวเอง น้ำดื่มที่ผลิตออกมาอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ดีสำหรับเซลล์ที่ได้รับการฟื้นฟูให้สดชื่น เหมาะกับการติดตั้งที่บ้านที่ทำงาน ร้านนวด ร้านอาหาร ออฟฟิศ มีระบบเงินผ่อน ไม่มีดอกเบี้ยหากมีเครดิตดี มีบริการสาธิตและจำหน่ายพร้อมติดตั้งได้ทุกรัฐ สนใจติดต่อคุณวิโรจน์ที่ 818 749 6444 Line ID @agentvirote 2